สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกับผมนายศักดามาเซอร์ครับ
ครับผมนาย KLPPKS
ไม่ใช่สลับกันกับผมนาย KLPPKS ครับ อยู่กับ Minecraft Let's Play
ผมนาย KLPPKS ครับอยู่ ใน
Let's Play Absolute Pixelmon Part ที่แปดครับผม
Play แอป พิกมอนพาร์ที่แปดครับผม
เออผมลืมถ่ายภาพ part part
เออผมลืมถ่ายภาพพาร์ท พาร์ท
part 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 ก่อน
พาร์ทพาร์ทพาร์ทก่อน
ไอ้สัส
<laughs>
โอเค ถ่ายภาพไว้สอง part เลย
โอเคถ่ายภาพไว้สองภาพ
พี่ที่ยังพูดตามผม ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้
ขอตกคลิปเดียวเท่านี้
<sighs>
<sighs> ไม่ได้เล่นอะไรเงี้ย
ผมจะไป เอ เค แล้วนะ
ไปทำไมอ่ะ
เดี๋ยวจะดูพัฒนาของบ้านไง
ก็แต่แล้ว
นี่ ผมจะยืนอยู่ดูอยู่ด้านบน บน
ด้านบน
มุมสูง ขึ้นมาได้ดูด้านบนนี่ผมบินอยู่
น่ะโปงอาบินไงโอ้ข้าวนี่แบบ
ก็คลิปนี้เราจะนั่งบ่นกันนะฮะ นอนบ่นเลย เนี่ย โอ้ย
อืม
เฮ้ย เฮ้ยอ๋อ เมาส์มือไปโดนเมาส์
โอ้ข้าวกับตกลาวา
คือ เรื่องขออยู่บ้านด้วยเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่ให้นะครับ
ผมใจดีครับอยากอยู่ก็อยู่ไปครับเราเล่นเราเล่น
ทำ ทำใจเลยนะคะว่าอยู่ด้วยไม่ได้นะครับ
ที่ที่นี่ที่นี่เขาเรียกว่าไม่ใช่บ้านเราเขาเรียกว่าฟาร์ม
ใช่ คือยังไม่มีบ้านเลย
ไม่ไม่เห็นไม่เห็น ไม่เห็นที่ไหนที่จะนอนได้เลยนะนี่
เตียงนอนก็ยังไม่มี อะไรก็ยังไม่มี
ใช่ จะเรียกว่าบ้านเลย
นั่นดิ
เรียกว่าที่ทำหากินเนี่ย
ใช่ครับผม
ก็ทำเลยครับผมอ่ะ
เออ ถอนแล้ว พอดีห้าทุ่มเองนะ ไม่รู้เป็นไรช่วงนี้ง่วงเร็ว
ก็แต่แล้วนะครับ
แต่แล้วแต่แล้ว
ถ้าถามว่ากระล็อกกระล็อกง่วงหนึ่งทุ่มก็ง่วงแล้วนะ
ปกติผมนอนตีสองตีสาม
อ๋อนึกนึกว่าเราหกหกโมงเย็นนะครับ
อื้อหือ ขนาดนั้นเลย
อืม กระล็อกอยากอยากได้ของอยากได้ของหนึ่งชิ้นอ่ะไอ้สองชิ้นอ่ะมันมีมันมีชื่อว่ามันมีชื่อว่าเป็นเป็นเป็นของที่คราฟได้นะเอาจริงก็คราฟได้นะก่อน
เหรอ
ที่ไหนวะ
อืม
ต้องการของที่ที่
อ้าวต้นไม้โต
ต้องการของที่มันแปะแปะแปะแล้วมันเอาของเอาของมานี่ได้อะนึกออกปะพูดไงดีวะที่เราเราแปะอย่างเงี้ยแล้วเอา
ทำไม
item โชว์ได้อะเขาเรียกว่าอะไร item frame อะ
ไม่รู้
ใช่ปะ อยู่ไหนวะเดี๋ยวก่อนนะ ไอ item frame แน่ เอา มันชื่อว่าอะไรวะ โอ้โหข้างหลังมีแต่ของไม่รู้จักนะครับ
เหรอ
ใช่ เฮ้ยอ๋อนึกว่า AirDrop เนี่ยหน้าสองต้องมีอ่ะ ภาพวาดเหรอไม่ใช่ดิภาพวาดมันแปะแล้วมันเป็นรูปนี่ อันไหนวะ กระล็อก
นะ
จำไม่ได้อะที่ที่แบบ มันโชว์ item ได้อ่ะ
เหรอ
จะจะเอาวางหน้ากล่องไงแล้วก็ใส่เมล็ดอะไรเงี้ย อ้าว จุดไหนวะ
ไปกัน
โอ้ขี้เกียจหาละ อยากได้มากอ่ะมันมันมันชื่อว่าอะไรวะ นี่ปะไม่ใช่กระจกสีดำ อยู่ไหนวะ อ๋ออันนี้มันภาษาไทยนี่หว่าเราไม่จะเจอไอ้ไอ้ไอ้นี่ไงนี่ไง กระล็อก
อืม
กระล็อกมี too many item ใช่ป่ะ
อืม
มี too many item ใช่ป่ะ
ฮะมี
มี too อ่าแล้วไปหน้าที่สาม
หน้าที่สาม อ่ะ
แล้วเห็นที่มันแถวแถวที่หกอ่ะ
เออหกเออเออ
อันแรกอ่ะกรอบโชว์สิ่งของอ่ะ
ประตูรั้วเหรอ
ไม่ใช่ก็หน้าหน้าที่สามของ too many item นะ
เออประตูรั้วเนี่ย
รู้ที่หน้า งั้นงั้นงั้นพิมพ์ค้นหาว่ากรอบ กรอบรูปอ่ะไอ้ยกรอบอ่ะคำว่ากรอบโชว์ของอ่ะ
เนี่ยกรอบสิ่งของ
เออนั่นแหละ
กรอบโชว์สิ่งของ
นั่นแหละ เอามาสองอันเอามาสองอันเอามาสองอัน
ไม่ให้ ไม่ให้โว้ย
เอาเอาเอาบอกวิธีค้ามาวิธีค้ามารู้มารู้มา
ไม่รู้
มันต้องกดอะไรถึงจะรู้วะกดโอปะ
ไม่
กด นั่นแหละเอามาครับ
ไม่รู้
ตัวเขาโซโซไล นะ มันต้องมีหนังวัวแบบวะ
ไม่รู้อะ โอเค
เนี่ยเอามาแปะหน้ากล้อง มันจะได้จำได้
อ่านเลย
เฮ้ย อ้าว กลายเป็นมามาเรียนไม่พอเฉย อ่ะพอละ อ้าว
พี่ชอบดูการ์ตูนเรื่องอะไร
เราดูแบ็คบัตเลอร์
หึเรื่องอะไรนะ
แบ็คบัตเลอร์
คืออะไรวะ
มันคือการ์ตูน ไม่รู้จะพูดไม่ถูกอ่ะ แบ็คบัตเลอร์อ่ะ
อ๋อแบ็ควันเดอร์เหรอ
ใช่
สนุกเหรอยังไม่จบอีกเหรอ
ดูจบแล้วไงแต่ว่าที่บอกว่าชอบดูไหมล่ะ
เอามีที่ดูตอนนี้ไหม
ที่ตอนนี้อ่ะไม่มีอ่ะ
เหรอ
อุ้ย ไอ้มีมีตอนนี้ตอนนี้มานั่งนั่งนั่งกลับมาดูเบนเทนอยู่นั่งกลับ นั่งกลับมาดูเบนเทนอยู่
เลย
อยากกลับมาดูมาก พอกลับมาดูก็แบบเออไม่รู้จัก คือมันลืมหมดแล้ว แล้วเรามานั่งจำ
ช่วงนี้อยาก
เอ้แต่เออ
อยากหาการ์ตูนดู
ในในในแบบเบลเลอร์ถึงภาคไหนแล้วนะภาคสามป่ะ
ไม่รู้
ภาคสามที่
ไม่รู้ไม่เคยดู
อ้าว
ไม่ชอบดูเกย์ใช่ปะ
โอ้ยโอ้โหต้นต้นใหญ่โอ้โห กระรอก
โอ้โห
แล้ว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 เซบาสเตียนเป็นเกียร์ตรงไหนวะ
นะก็เป็นคุณหนูเกย์กับ
อ่ะมันเกียร์ คุณ
ใช้เกย์
คุณมันพ่อบ้านไม่ใช่คนใช้ นี่เซบาสเตียนเป็นคนใช้เลย แต่มันก็เหมือนคนใช้แหละทำทุกอย่าง แล้วนี่ผมจะมีภารกิจกระรอกมามารอมารอรับไม้
ช่วงนี้จะทำ channel อัพการ์ตูนแล้วเนี่ย
แหลกปะเนี่ย เฮ้ยทำไมเซิร์ฟแหลกอ่ะอ๋อไม่แหลกละ กระรอกมารอรับไม้ข้างล่างหน่อย
ช่วงนี้จะทำ
ต้นไม้โตแบบเยอะเกินไปละ เยอะไปละ
ช่วงนี้จะทำอัพการ์ตูนแล้ว
อืมเยอะไปละตอนนี้เยอะไปละต้นไม้โต
ไม่ฟังเลยเนี่ย
ฟังอยู่ มองทำชนะเอาการ์ตูนใช่ไหมล่ะพอปะล่ะ
ใช่แล้ว
หมดจังวะ เออแต่ตอนนี้เล็กเล็กกว่าต้นนั้นนะที่ที่ขุดอ่ะ โอเคต้นนี้หมดละ แล้วก็เราก็ไม่เก็บไม้นะครับ
อัพเรื่องอะไร
อ่ะแล้วแล้วมันก็แล้วมันก็เรียบร้อยครับรีมูฟของ
อ่ะชิบหาย
นั่นไงครับเอกาล็อกบ้า
ไม่เป็นไรครับช่างมัน
ไม่กี่โลช่างมันอะ
ห้าโลอัพเรื่องอะไรดีพี่แนะนำหน่อย
แบ็คบัตเลอร์
สนุกเหรอ
สนุกครับอยากกลับมาดูมาก
เอาเอาเรื่องใหม่ๆเอาแบ็ควันเดอร์ไม่ได้
แบ็คบัตเลอร์
เดี๋ยวอัพเรื่องจอมโจรบุรุษราชการก่อนเดี๋ยว
ซี ซีซั่นสามไงแบ็คบัตเลอร์มาใหม่อยู่
ขออัพ เอ้ย ขอโหลด จอมโจรรัตติกาลกัน
แบ็คบัตเลอร์
เอานี้ก่อน
แบ็คบัตเลอร์ก็คนดูแบ็คบัตเลอร์นี่เยอะมากสิบล้านคน
ไม่จริง
เอ้ยจริงเลยแบบ
เขาบอกว่าเรื่องที่คนดูเยอะที่สุดน่าจะเป็น นารูโตะ
แบ็คบัตเลอร์
นารูโตะ
นารูโตะมันตูนตอนนี้
มันมีอยู่หลายสามสี่เรื่องอะที่นิยมกัน เห็น
แล้ว
เห็นที่มันไม่จบสักทีอะ
โดเรมอนเนี่ย
วันพีซ เออ วันพีซ วันพีซด้วย
เออโดเรมอนเนี้ยโอ้
โดเรมอนก็สนุกนะ
แต่ผมว่าครั้งนี้จะรำคาญไอ้โนโนบิตะนะ
ตอนใหม่อ่ะ เอ้ย ดูมูวี่ใหม่อ่ะ จะดูยัง
ไอ้อะไรนะ
The Movie ใหม่
อะไรวะนึกรู้แล้วนึกนึกชื่อเขาไม่ได้นึกชื่อโปรเจกต์เขาไม่ได้
โหลดแบ็ควันเลอร์ก็ได้
นั่นแหละดีมาก
หาก่อนนะ
เอาซีซั่นสามเลย
มีด้วยเหรอ
มีดิ ซีซั่นแรกเขาโง่ๆซีซั่นหลอกซีซั่นสองมันมาเจอคอร์ส
อืม
แล้วซีซั่นสามมันเอ้ยซีซั่นสองเอ้ยเซบาสเตียนมันฆ่าคอร์สเอ้ย spoil แบบวะ spoil spoil แบบวะ
อืม
เออ
เนี่ยแบ็คบัตเลอร์ อ่ะ ซีซั่นหนึ่งนี่ว่ะ
เอาหนึ่งทำไมหนึ่งนี่โอ้โหจำเพลงได้เลย จำเพลงซีซั่นหนึ่งได้เลย
น่าจะเก่าแล้วเนาะ
จำแบบขึ้นหัวเลยเพลงมันเลย
เจอแต่ภาคหนึ่งว่ะพี่
ก็แล้วแต่อัพเถอะดูหมดอะ
เออ เอาภาคหนึ่งกับคนอ่ะ
แล้วแล้วแต่จะอัพลงไหนอะ
อัพลงอะไรก็ได้
หาดูแบบอะไรวะ
เอาโคนัน โคนันด้วยว่ะ
โคนันได้เหมือนนักสืบ
มันนั้นปีสิบสี่
อยากอยากอยาก อยากอยากดูตอนจบมากเลยโคนัน
มันจะจบเหรอ
เนี่ย มันมีเหรอวะทางตอนจบมากเลย
ตั้งสิบสี่ปียังไม่โตขึ้นสัก สัก สักชั้นหนึ่งอะ
ก็มันก็มันกินยาไงมันโดนจับกรอกยา
ไม่ มันโดนจับกอกยามตั้งนานแล้ว
นั่นแหละมันคือมันให้เป็นเด็กตลอดไง
ไม่ใช่
แล้วมันจะโตได้ไงล่ะ
มันไม่ได้เป็นเด็กตลอด
มันให้เป็นเด็กตลอด
เฮ้ย แบ็คบัลเลอร์ยี่สิบห้าตอนเลยเหรอ
ใช่
ที่แกโหลดอะ ไม่เป็นไร อ้าวเออร์เลอร์ด้วย
โอ้โห โดเรมอนนั่นมีร้อยร้อยตอน
เออร์เลอร์
คนนั้นคนนั้นมีเป็นร้อยตอน แล้วก็เริ่มมียี่สิบห้าตอน นี่ลำนี่ลำเอียงนี่ว่า
มันโหลดไม่ได้
ลำเอียง ลำเอียงนี่ว่า
โหลดไม่ได้
ลำเอียงนี่ว่า
ข้าขอโทษ
ไม่ให้อภัย คำว่าข้าวที่ดีนี่จะต้องเติบโตในบ้านผมนะ
อืม
รู้สึกว่าถ้าเกิดว่ายืนอย่างเงี้ยก็จะ ข้าวนี่โต โตซีรีฟูนะครับ คือในไอดอลของกาล็อกนะโตซีรีฟู ต้นไม้โตแล้วนะครับต้นไม้นี่คุณจะขยันโตมานานมากแล้วนะครับ ผมผมเริ่มขี้เกียจแล้วนะครับ วันเลอร์แล้ววันเลอร์
แต่คุณเลิกเหรอ
ใช่อยากรู้มาก
โหลดไม่ได้
อ่ะกลับมาดูดีกว่า <sighs> อยากอยากฟังเพลงไหมแบ็ควันเลอร์ ฟังเพลง
แค่นี้ ทำไมโหลดไม่ได้วะอยากรู้
โหลดเลยแบ็ควันเลอร์
โหลดไม่ได้
เนี่ย มาไหนๆไอ้ sapling ก็เหลือแล้วเราเราปลูกเราปลูกนอกบ้านหน่อยดีกว่า เราอยากให้บ้านเราเจริญเติบโตบ้างนะ เฮ้ยเราเรารอบบ้านแบบทิวทัศน์สวยงาม
แล้วแต่
ตกซับแต่นี่ก็ไม่ได้ออกมานะครับ
ใช่ทุย ก็เล่น
ไม่เบื่อหรอมึงเนี่ย
มุกเดิมๆอัพเรื่องแบ็คบัตเลอร์
ใช่ แล้วหับ ใช่แบ็ควันเลอร์
ภาคอะไร
ภาคแล้วแต่
บัตเลอร์ภาค
แต่ถ้าอยากให้อยากให้อัพสามมากกว่า
ภาคไทย
แต่ ภาคอ๋อ ภาคไทยด้วยดำไหมครับ
ภาคสามใช่ไหมภาคสาม
เอส เอส สาม
ซีซั่นสามมีสิบตอนเองเหรอ
ใช่
เพิ่งมาแค่สิบนี่หว่า
ไม่มันมันจบซีซั่นสามแล้ว
อ๋อหรือมันจบสิบเลยเหรอ
มันจบสิบแล้ว
โอเคดีเหมือนกันนะได้โหลดน้อย
แต่ยังแต่แต่ยังไม่คิดยังไม่คิดจะได้ดูเลยไม่มีเวลาขี้เกียจ เออไม่ไม่ไม่เย็นนี้ก็กะกะกะจะกลับไปดูเหมือนกันเน็ตกาก ก็เลยไม่ดู <laughs> ทำไมปิดประตูไม่ติดสักทีวะ อืม เธอทำไมประตูปิดมันปิดไปได้วะ อ๋อมันมันมีทอสเหรอไม่เกี่ยวเหรอ
ตระกูลแฟนทอมไฮฟ์ ได้ชื่อเป็นตระกูลขุนนางร้าย
แฟนทอมบัสเตอร์เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ อ๋อแฟนทอมไฮนี่มันนามสกุลซีเอลไหมเหรอวะตระกูลซีเอลเนี่ย
ใช่ไง
จำได้จำได้ ไม่รู้พี่เรียนมา
อ้าว Book of Circus นี่ใช่ไหม
ใช่
ชื่อภาษาอังกฤษมันแปลกเนาะ คุโระ
เออ
คุ
คุคุ
คุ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 
คุคุโรโยริสามะ
โอ้
รู้จักไหม ไม่รู้จักก็คงไม่เก็ตมุกอ่ะ
ก็นี่ไง
คุโรโยริสามะ
รับไปดินสอสีคอลีนไหนลองโหลดดูนานเปล่าวะ
โหลดโหลดโหลด โหลดมาดู จะหาแผ่นดังบัตเลอร์เหมือนกันนะ
ไม่นานเท่าไหร่ฮะ
ไม่นานจะช้า
เดี๋ยวอัพให้นะสิบตอน
เฮียเราเราอัพอัพไปไหนเนี่ยอัพไปไหนเนี่ย
อัพที่ไหนก็ได้ที่อยากอัพอะ
ถ้าอัพจะได้ไปนั่งดูจริงจริงจังๆ
อาจจะอัพลง
ให้จบ
YouTube แต่ว่าเป็น account อื่นเพราะกลัวโดนลิขสิทธิ์
อ่า
จะบอกว่าตะกี้เพิ่งลองอัพเรื่องหนึ่งไปโดนเต็มๆเลยหนึ่ง
แล้วเอา
แม่งอัพเรื่องแรกปุ๊บโดนเลย
เรื่องอะไรเรื่องอะไร เมื่อกี้อัพเรื่องอะไร
อัพเรื่องอะไรก็ไม่รู้
อ้าวกาล็อกโปนะครับกาล็อกโป
โดนแบบเละอะโดนเลยอะสิ้นสุดแปดมีนา
อ้าว
คือสร้าง channel วันนี้อัพปุ๊บโดนเลย
อ๋อสร้าง channel ใหม่ใช่ไหม
ใช่ใช่ผมไม่กลัวอัพ channel เดิม เอ้ยผมกลัวไม่กลัวอะไรกลัว
โอ้ ตุ๊ดนี่ว่ะ
เดี๋ยวบินไงเดี๋ยวบิน
ตุ๊ดนี่ว่ะ
แล้วแต่กัน
ใจคือพยายามมา
เฮ้ยแต่ว่ามันมันมันบอกว่าวิดีโอถูกบล็อกทั่วโลก
ทั่วโลกเลย
เออทั่วโลกเลย แต่ว่าเห็นเห็นคนอื่นเขาอัพกันได้อะเรื่องเนี้ย
เรื่องอะไรอะไร
เรื่องอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้
อัมเบอร์บอลเลอร์
แต่ว่ามันไม่มันไม่ทำอะไรให้ผมแดงเลยนะ
อ่า
ไม่มีแดงเลย
ผมเอ้า มันไม่ทำอะไรให้ผมแดงก็ต้องไปย้อมผมไงผมจะได้แดง
ใช่ ไม่ใช่หมายถึงคุณละคุณลักษณะไม่แดงเลยสักอัน
คุณลักษณคุณลักษณะพึงประสงค์
มันแดงเฉพาะลิขสิทธิ์อะ
มันมัน มันมี quest ให้ถามไหมเนี่ย เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ
โอ้แบ็คบัตเลอร์รอ
ติโตติโตรับของคืนแล้วของพิเศษ ไหนวาวะ
นานเหมือนกันนะเนี่ย ผมอัพนาน เอ้ยโหลดนาน นี่โหลดก่อน
โหลดเลย
โอเคนะสำหรับ Minecraft Let's Play Absolute
ภาพนี้แล้วก็ ตะผมผมนั่งผมผม
Pixelmon part ที่แปดต้องขอลาไปก่อนไปเจอกันพันหน้าครับบาย
โอเคบ๊ายบาย